เราจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไรและถ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ตรงกับใจของเราหรือความปรารถนาของเราเราจะทำอย่างไรวิธีรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือการอธิษฐานขอพระเจ้าทรงสำแดงน้ำพระทัยของพระองค์ให้แก่เราแล้วก็หลังจากนั้นก็แสวงหาคำตอบจากพระคำของพระเจ้าลองไปเปิดค้นดูแล้วก็อ่านพระคำของพระเจ้าอ่านแล้วอ่านอีกอ่านหน้านี้อ่านหน้าต่อไปแล้วก็จะเริ่มมีบางอย่างที่สะกิดใจเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องแฟนเรื่องครอบครัวเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆที่มันสอดคล้องกับอ่านแล้วมันมันใช่ไม่ใช่ก็จะเริ่มเหมือนว่าโอ้พระเจ้าพูดกับเราบางอย่างทีนี้พอมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นให้เรามาเทียบดูตามบริบทในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์สอดคล้องกับไอ้สิ่งที่เรารู้สึกไหมเช่นฆ่ามันฆ่ามันอาจจะไม่ใช่ แก้แค้นมันเลยอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ยดูว่ามันสอดคล้องมันต้องไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์พระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3บอกว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นดังนั้นเราสามารถรับรู้พระเจ้าได้จากหลายๆทางนอกจากการอธิษฐานแล้วพระเจ้าดลใจนอกจากการค้นหาคำตอบในพระคัมภีร์แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นหลายต่อหลายอย่างมาสอดคล้องกับเราเช่นมีคนมาพูดเรื่องนี้อาจารย์ก็เทศเรื่องนี้พอดีอยู่ดีๆก็เห็นข่าวเรื่องนั้นหรืออะไรต่างๆ9รอ9เนาะแล้วก็มันก็มาประกอบกันแต่ไอ้พวกนั้นเป็นองค์ประกอบนะครับเป็นน้ำจิ้มของแถมนะฮะแต่ไม่สามารถใช้มาเป็นหลักได้หลักก็คือการดลใจจากพระเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสกับเราแล้วก็ในพระคำของพระเจ้าแต่เราสามารถใช้องค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมายืนยันใช่มันเหมือนมันสอดคล้องเลยแล้วก็สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือสันติสุขในพระเจ้าก็คือว่าเมื่อเราตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันมีสันติสุขในจิตใจรู้สึกมีความสุขใจมีความอิ่มใจไม่ใช่ชอบนะแต่ว่ามันมีสันติสุขอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำไปแล้วถ้าสิ่งที่พระเจ้าดลใจเราหรือสอนเราหรือเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์แก่เรานั้นไม่ตรงใจของเราหรือไม่ได้สิ่งที่เราปรารถนาเราก็ไม่อยากทำซึ่งปกติแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างนั้น ปกติน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ตรงกับความคิดในจิตใจของเราอิสยาห์55ข้อที่8ถึง9บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะว่าความคิดของเราความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าทางของเราไม่ใช่ทางของเจ้าเพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้าอย่างนั้นความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้นคือวิธีคิดของพระเจ้ากับวิธีคิดของเราวิธีทางแก้ปัญหาของพระเจ้ากับเรามันไม่มีทางเหมือนกันอยู่ละพระองค์สูงกว่าเรามากมายแล้วก็เห็นตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตและทรงควบคุมทุกอย่างดังนั้นวิธีการของพระเจ้าจึงไม่เหมือนกับเราแล้วถ้าเราแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วไอ้สิ่งที่เรียนรู้รับรู้มันไม่ตรงใจของเราจงเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเชื่อฟังแล้วจะได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่มีพระพรในการเชื่อฟังแล้วก็พระพรผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วยก็คือแม้เราไม่ชอบเรายังเชื่อฟังนั่นได้รับพระพรละแล้วแน่นอนเมื่อเราเชื่อฟังสุดท้ายเราจะพบว่าดีแล้วที่เชื่อฟังตัดสินใจแบบพระเจ้าเนี่ยดีละถูกละเราก็จะรับพระพรไหลต่อเลยนะครับทำยังไงดีถ้ามันอยากจะเชื่อฟังอยู่แต่มันก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อฟังให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีกำลังที่จะเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะบางทีการเชื่อฟังนี่มันต้องทำสิ่งที่ไม่ ปรารถนาเนาะเราอยากจะนั่งดูทีวีดูมือถือเราต่อพระเจ้าดลใจบอกว่าให้โทรไปหาน้องเลี้ยงเนี่ยโอ้ไอ้น้องเลี้ยงคนนี้มันคุยเยอะซะด้วยเอาก็เอาก็โทรหาอย่างเงี้ยเชื่อฟังพระเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราให้เราถ่อมใจถ่อมใจจะเชื่อฟังพระองค์ไม่เย่อหยิ่งยโสว่าวิธีของเราดีกว่าแต่ว่าเราถ่อมใจลงยอมฟังพระเจ้าแล้วก็ถ้าความเชื่อไม่พอก็ทูลขอว่าขอพระเจ้าเสริมให้เรามีความเชื่อมีความกล้าจะเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งการอธิษฐานเหล่านี้เนี่ยเป็นการขอที่พระเจ้าพอพระทัยและเมื่อเราขอสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเรารู้ว่าพระองค์จะทรงโปรดฟังเราอย่างแน่นอนดังนั้นวิธีรู้น้ำพระทัยก็คืออธิษฐานขอพระเจ้าสำแดงค้นจากพระคัมภีร์และสังเกตเหตุการณ์รอบๆมาเทียบกับพระคัมภีร์ต้องสอดคล้องกันแล้วหลังจากนั้นตัดสินใจลงมือทำแล้วมันจะมีสันติสุขในใจแม้สิ่งนั้นมันจะไม่ตรงใจเราให้เรายังคงเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเคล็ดลับง่ายๆก็คือว่าให้เราเริ่มเชื่อฟังเอาเท่าที่รู้ก่อนก็คือว่าถ้าเรามั่นใจแค่เนี้ยมั่นใจว่าพระเจ้าให้ยกโทษแต่ไม่รู้จะให้ทำอะไรต่อเราก็เชื่อฟังไอ้ยกโทษให้มันก่อนอะไรเงี้ยทีละขั้นทีละตอนก็ได้ครับคืออันไหนที่รู้แน่ๆเราก็เริ่มเชื่อฟังนั้นก่อนพอเราเริ่มเชื่อฟังเราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นไม่ต้องรอให้เข้าใจทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเชื่อฟังนะครับรู้นิดหน่อยรู้ว่าอันเนี้ยใช่แน่ๆละแต่ไม่รู้รายละเอียดเราก็เริ่มทำไอ้นั้นไปก่อนเท่าที่รู้นั้นแล้วก็เราจะพบกับการเปิดเผยและสำแดงจากพระเจ้ามากยิ่งขึ้นครับ